งานของ AIS เป็นกึ่งแบบคล้ายๆ meeting เนาะทุกคนเอาแฟนแฟนเพลงเข้าไปที่แบบว่าเหมือนเขาได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะ จะให้เข้าไปดูน้องได้ ต้องขอบคุณในงานคนในงานที่เขาลงให้พวกเราดูดูความน่ารักของเขาเหมือน meeting เลยอะทุกคนเล่นเกมยังไงแบบแข่งกัน แต่ก็ช่วยกันน่ะ ดูความน่ารักของเขาเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันน่ารักมากนะ รอยยิ้มของเขาสองคนโดยเฉพาะธนดลน่ะ ยิ้มตาปิดเลยจ้า ยิ้มตาปิดเลยทุกคนน่ารักมาก เล่นเกมตอนจ้องตากันนะทุกคนฮึบเลยพวกเราฮอบคือแบบ หายใจไม่ทันค่ะ <laughs> หายใจไม่ทัน คือจะไปอยู่มุมไหนจะไปหลบอยู่ตรงไหน พวกเราเขินแทนเขาธนดลลุกยังไงให้ตัวเองแพ้จ้าลุกยังไงก่อน ตัวเองแพ้ค่ะคุณขาคือแบบอีกนิดนึงจะชนกันแล้วว่าทุกคน พวกเราจะทำยังไงดี พวกเราจะอยู่ยังไง ตอนแรกยังอะไรนะ <laughs> จะคุมกำเนิดอยู่เลย จะไม่ให้คุมกำเนิดตอนนี้แบบฮึบโอ๊ยหายใจไม่ออก ธนดลสู้เขาลูก แพ้เขาทั้งปี แพ้เขาทั้งปี ธนดลเอ้ย เอ็นดู
คนสวย อีกแล้ว ปีหนาว่าเลยปีหนามันคือ <laughs> ขอตัวแทนครับตัวแทน3 คนครับในทีมครับผมใครบ้างครับ ไหน มาครับทีมลุก3 คนครับผม หนึ่งสองสามใช่ไหมโอเคทีมปลายครับ3 คนครับ ตัวแทนครับตัวแทนครับผมทีมปลาย3 คนครับ หนึ่ง ไหนใคร พี่เอ๋ยเหรอ มา
น้องเดียน้องเดียน้องเดีย
ไม่ใช่
เฮ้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 
สามชามารอบนี้สามชามา
เร็วเร็วเต้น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 
โอ้โหใส่เต็มที่เลยลูก
ไล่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 หลังที่หลังที่หลังมันอยู่ที่หลังอย่าเอามือปัด
อย่างนี้สิ
ให้เขาโยก
พอออกแน่นอน ถูกันถูกันที่ถูกันที่
หมดยังหมดยังหมดยัง
หมดยัง
อ๋อ เอาโอเคขอเสียงปรบมือให้น้องปาย
โอเค